ครับผม วันนี้ก็จะไปหาจิปม แต่เราต้องไปแบบเงียบๆนะครับ เดี๋ยวมันจะตื่นหนีเข้ารูนะครับ กำลังจะได้เมื่อกี้ แถวๆนี่แหละพี่
ไม่เห็น
พี่โอ๊ค รู้ไว้นั่นเลย ตะขาบเอ้ย แมงป่อง
แมงป่อง คือแบบคนเขามาดู
กำลังจะได้เลยนะครับพี่ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เจอกัน